เอามา ชุดนี้ครับเป็นชุดพิเศษนะครับผม
จากท่านเฮงเทียนฮองเต้ให้มาตามหาเพื่อบำรุงยาให้เจ้าป่าที่นอนป่วยอยู่ในถ้ำคำวันนี้ราชนีของเราออกจากป่าเพื่อมาตามหาดอกไม้ เอาละครับโอ้โห ไม่พักงานลุยกันต่อดูครับว่าอาจารย์ช้างยักษ์ โอ้โหเดินทางเข้าช่วงที่สองมาแล้ว
โอ้โหถอยหลังสองก้าว เอาแล้วเดินทางไปกันต่อ โอ้โหพญาสิงโตขาวดูบอกแล้วว่าไม่ธรรมดา เอาแล้วดูไป ขอเสียงตบมือดังๆหน่อยครับสองข้างนะครับจะเป็นประตูจีนสวรรค์ อาหมวยกับอาตีจะโดนดึงมาครับเอาแล้วทำยังไงโอ้โหอาตีชูมืออาหมวยชูมือแล้ว นี่ใจรักครับเด็กนักเชิดสิงโตโอ้โหลองสักแอะไม่มีเจอ อีกตั้งครับโอ้ ดีครับหนึ่ง ใช่ นี่ครับ4 ชั้น 4 ชุดครับ นี่ครับผู้นำการฝึกฝนครับคุณมานะผ่องบุญทศ โอ้โหชุดการแสดงของเขาครับการันตีคุณภาพ โอ้โหน้องยายไหมมีโปรยด้วย โอ้โห มีการโปรยน้องเต๋ามีการโปรยกาบเพชร เป็นยังไงโอ้โห อีกต่างหาก ขอเสียงปรบมือให้